สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มีตัวปืนลูกซองนะครับ นี่เลย กระบอกนี้ชื่อรุ่นก็คือ Maverick แปดสิบแปด นะครับ เป็นยี่ห้อ Mossberg จากอเมริกา นี่นะครับ ตัวปืนถูกตรวจสอบความปลอดภัยไว้เรียบร้อยนะครับ นี่ ปืนปลอดภัยนะครับ เป็นระบบ pump action นะความจุนะครับในหลอดบรรจุเนี่ยจุได้ ห้า นัด บวกหนึ่งนัดเพลิงนะครับได้ห้าบวกหนึ่ง นะครับด้านหน้านะครับก็จะมีศูนย์มาให้เป็นศูนย์ลูกปัด ทองเหลืองนะครับจะไม่มีศูนย์หลัง นะแล้วก็ตัวพานท้ายนะครับจะทำมาจาก synthetic แล้วก็ตรงปลายนะครับของพานท้ายก็จะมียางนะครับเอาไว้ซับแรง recoil นะนุ่มนะครับพอสมควร นี่นะครับปุ่มนี้เป็นปุ่ม safe นะตอนนี้ตัวปืนเนี่ยถูกเข้า safe อยู่ นะครับ ถูกเข้า safe อยู่นะครับผลักจากขวามาซ้ายนะครับเป็นการปลด safe ตรงนี้ ปลด safe นะครับจะเห็นสัญลักษณ์นะครับที่เป็นการเตือนสีแดงนะครับ แดงก็คืออันตรายนะครับตรงนี้พร้อมยิงนะพร้อมยิงนะครับ เรียบร้อย นะปุ่มนี้เป็นปุ่มฟรีกระโจมมือนะครับฟรีลูกเลื่อนนะฟรีกระโจมมือนะครับกดยุบจึงจะสามารถนะครับทำการสาวกระโจมมือได้นะจะอยู่ที่ ด้านข้างนะครับตรงนี้ นะในส่วนของวัสดุที่ใช้ทำตัวปืนตัวกระโหลกนะครับทำจากอลลอย นะลำกล้องนะครับทำจากเหล็ก หลอดบรรจุนะครับทำจากเหล็กนะ ความยาวลำกล้องเนี่ยอยู่ที่ สิบแปด นิ้ว นะครับ นี่ เดี๋ยวก็จะลองนำนะครับตัวปืนกระบอกนี้ไปยิงทดสอบนะครับที่ระยะต่างๆนะครับที่ระยะ สิบ เมตร สิบห้า เมตร แล้วก็ระยะสุดสนามนะครับประมาณสัก ยี่สิบ เมตร นะลองดูนะครับ ก่อนที่จะไปทดสอบตัวปืนนะครับในเรื่องของขนาดตัวปืนเนี่ยภาคสวัสดิการนะครับจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด เค นะไม่เกิน สามหมื่น นะครับภาคประชาชนก็อยู่ประมาณสักสามต้นๆนะถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจทีเดียวนะครับตัวปืนกระบอกนี้ อ่ะพร้อมนะครับทดสอบนะครับตัวปืน Maverick เอ็ม แปดสิบแปด นะครับกระบอกนี้ลำกล้อง สิบแปด นิ้ว ยิงนะครับ เป้าแรกนี่ก็คือระยะ สิบ เมตรนะครับตรงนู้นที่เห็นอยู่ ยิงกับลูก โอ โอ บัค เก้า เมตร นะครับลูกนี้ ลูก เก้า เมตรนะฮะ จุไปนะครับหนึ่งนัด นะพร้อมนะครับ เล็งจี้ไปที่กลางตัว นะนัดที่หนึ่งนะครับเล็งจี้ไปเลย เคลียร์ปืนนะครับ ปืนปลอดภัย เรียบร้อย ไปดูที่กลุ่มกระสุนนะครับระยะ สิบ เมตรชุดที่หนึ่งกันปิดลูกเลื่อนเข้า safe มา มาถึงแล้วนะครับระยะสิบเมตรนะ เก้านัดนะครับอยู่ตรงนี้ นะประมาณสักฝ่ามือ โดยประมาณ เดี๋ยวขยับนะครับไปที่ระยะสิบห้าเมตรดู ต่อไปนะครับชุดที่สองกับตัว Mossberg เอ็ม แปดแปด นะครับยิงที่ระยะสิบห้าเมตรนะจากที่ผมยืนอยู่นะครับตรงนี้ เป้ารูปคนนะครับ นะไกลๆอ่าลองดูนะครับใช้ลูกของไทยอาร์มเหมือนเดิมเก้าเมตรนะครับ บรรจุไป หนึ่งนัดนะครับ ปลด safe นะครับเรียบร้อยผลักจากขวาไปซ้ายปลด safe อ่ะยิงดู เล็งจี้นะครับไปที่ตรงกลางตัว เคลียร์ปืนนะครับ ปืนปลอดภัย เรียบร้อยอ่ะไปดูนะครับกลุ่มกระสุนที่ระยะสิบห้าเมตร ปิดนะครับลูกเลื่อนเข้า safe อ่ะไปดู มาแล้วครับนี่คือกลุ่มกระสุนระยะ สิบห้าเมตร โดยประมาณ นะถือว่าก็ ดีนะดีทีเดียวนะครับเพราะว่าเข้าตัวคนทั้งหมดเลย นี่คือสิบห้าเมตรนะครับต่อไปอีกระยะหนึ่งก็คือสุดสนามนะครับประมาณยี่สิบเมตร ต่อไปนะครับระยะที่สามนะจากจุดที่ยืนอยู่นะครับกับเป้าเนี่ยก็อยู่ที่ ประมาณยี่สิบกว่าเมตร นี่นะครับที่เห็นอยู่นะครับ สุดสนามนู่นเลย ลองดู Maverick เอ็ม แปดแปด หนึ่งนัดนะครับไทยอาร์มเหมือนเดิม อ่าพร้อมนะครับปลด safe เหมือนเดิมนะจากขวาไปซ้ายนะครับปลด safe พร้อมยิง ระยะนี้สุดสนามนะครับ เล็งจี้ไปที่กลางตัวคนนะครับเหมือนเดิม ยิงจบเคปืน ปืนปลอดภัย ปิดกระโจมมือเข้า safe อ่ะไปดูนะครับที่กลุ่มกระสุนกัน ระยะ ยี่สิบ เมตรนะครับจากที่ยิงเมื่อสักครู่นี้ นะ เดินไปดูพร้อมๆกันเลย มาถึงแล้วนะครับมาดูซิว่า ครบ เก้า เม็ดไหมลองนับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้าอยู่ครบนะครับ ทั้งเก้าเม็ดเลยนะตรงนี้ เอ็ม แปดแปด นะครับตัว Mossberg กระบอกนี้ถือว่ากลุ่มกระสุนเนี่ยดีมากๆนะลำกล้อง สิบแปด นิ้ว มาชุดนี้นะครับสุดท้ายของตัว Mossberg Maverick เอ็ม แปดแปด นะครับก็จะบรรจุไปเต็มอัตราเลยนะจำนวนนะครับห้าบวกหนึ่งนะจุไปในตัวหลอดบรรจุนี้ก่อน หนึ่งนัดปิดนะครับเข้า safe เรียบร้อยนะครับผ่าจากซ้ายไปขวาเข้า safe นะครับจากนั้นก็จะบรรจุในหลอดบรรจุอีก หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็อีกนัดหนึ่งนะครับเป็นนัดที่ห้า ห้านัดนะครับอ่าลองดูซิว่าได้อีกไหม ติดแล้วนะครับได้แค่ห้านัดเท่านั้น ครับผมก็ทดสอบจบลงไปนะครับกับตัว Mossberg Maverick เอ็ม แปดแปด นะครับกระบอกนี้ปืนปลอดภัยนะ นี่นะครับตัวปืนเนี่ยโอ้โหผมชอบนะในเรื่องของการยิงแล้วก็กลุ่มกระสุนนะครับทดสอบการสามระยะก็คือสิบเมตรสิบห้าเมตรแล้วก็สุดสนามนะครับประมาณสักยี่สิบเมตรนะกลุ่มเนี่ยดีทีเดียวนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือใช้การบรรจุไปเต็มอัตราเลยนะหมายถึงว่าห้านัดนะครับในหลอดบรรจุแล้วก็บวกหนึ่งนัดในรังเพลิงนะยิงนะครับอัดเข้าไปที่เป้า นะประมาณนี้ ไม่หลุดตัวคนเลยนะถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับตัวปืนนี่นะครับในส่วนของข้อมูลนะคะแนนตัวปืนนะครับในภาคสวัสดิการนะครับปืนกระบอกนี้จะอยู่ที่ประมาณยี่สิบปลายๆ นะยี่สิบปลายๆนะครับปืนกระบอกนี้ส่วนภาคประชาชนนะครับจะอยู่ที่ประมาณสามสิบกลางๆนะโดยประมาณนะครับถ้าเผื่อว่าเพื่อนสมาชิกสนใจนะครับตัวปืนที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ก็สามารถที่จะไปรับชมตัวจริงได้ที่ร้านปืนเทพากรนะครับได้เลยนะ นี่นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามชมกันนะครับสวัสดีครับ